สวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทํางานของเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่7ครับบ้านน้องประมากต์ตำบลสองพี่น้องอาเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแล้วที่สําคัญครับเขาใช้คู่หูมาตั้งแต่ปี2 5 6 6เพื่อบํารุงดูแลรักษาต้น ที่มันป่วยที่มันเสื่อมโทรมลงไปหลังจากฉีดพ่นไปแค่ครึ่งเดือนเองก็รู้แล้วว่าสุดยอดจริงๆสําหรับนวัตกรรมใหม่โอผมชื่อสังเวียนบุญกระจรครับชื่อเวียนครับพี่เวียนนะครับผมขอนุญยตเรียกพี่เวียนนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับแนะนําตัวดเลยครับสวัสดีครับผมปรัชญาพลอนันทนารินนะครับพี่ที่ปรึกษาครับทาไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับของป่านี่ครับตอนที่ผมมาเจอใมม่เนาะก็ดีต้นนะใบไม่ค่อยสวยครับเป็นใบแห้งก้านก็เป็นก้านโทูบแล้ว ต้นของเขาเนี่ยจะแห้งมากเลยครับตอนนั้นน่ะตอนที่มันเกิดปัญหาน่ะก่อนหน้านั้นน่ะเราใช้อะไรมาบ้างครับหลายอย่างครับใช้เยอะมากอ่ะไม่รู้อะไรใครว่าดีพวกก็ใช้หมดอ่ะเยอะจนจาไม่ได้ใช่ครับใครมาบอกอะไรก็ใช้ไปหมดเลยใช่ครับจนทําให้ทุเรียนของเราเป็นไงครับ,รบตน้นโสมมันก็แบบไม่ได้ผลใบก็ร่วงใบบางได้ดอกก็ไม่ค่อยดีแล้วลูกก็ไม่ค่อยได้น้ําหนักยิ่งปีที่ผ่านมายิ่งไม่ได้น้ําหนักเลยก็ถือว่าสิ่งที่เราประสบมาก็คือเราใช้ทุกอย่างใครบอกดีใช้หมดโค้ชของเราเข้ามาบอกว่าไงครับ บอกว่าลองใช้ดูผมก็ลองใช้ดูตอนนั้นใช้อะไรครับคู่หูมาสจัน์คู่หูมหัสจ,นจนัน์ใช้เวิร์กแพนใช้ไคโตซานตัวอย่างแล้วก็ทางดินก็ใช้ผงปุ๋ยยิงเกษตรแล้วตอนนั้นเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับหลังจากเราใช้ไปกี่วันกี่เดือนันรู้สึกว่าตอบสนองเร็วครับเราพ่นไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าใบมันสดชื่นแล้วใบมันจะเขียวขึ้นอาทิตย์เดียวก็เห็นเลยเออแล้วก็ตามตน้นตามเรื่องก็พ่นลงดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามัน รัดดีดรันเร็วแล้วตอนนั้นพอใช้แล้วเนี่ยใช้เพื่อต้องการอะไรครับต้นดอกยังไม่พอต้นแล้วบางต้นก็ไม่ออกเลยเรามาใช้ไปสองครั้งแล้วออกดอกเต็มต้นเลยที่รเราเห็นเนี่ยใช่ไหมครับใช่ครับที่คือจากการใช้ประมาณสองครั้งสองครั้งครับตอนนี้ถ้าเราเห็นอย่างเนี้ยในฐานะที่เป๋าเวียนเห็นมาเนี่ยแตกต่างกับเมื่อก่อนอยังไงไหมครับเยอะเลยก่อนนี้ไม่เคยไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เคยออกมาแบบนี้แต่พอเรามาใช้ขู่หูมารู้สึกว่าทุกจริงออกหมดอะ่ะเป็นที่แปลกใจมากเลยใช่ครับมีบางต้นที่คนอื่นเขาออกเขาไม่ออกเนี่ยป๋าทํำยังไงครับผมก็ขี่ตัวนี้ล เอาเลยซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปอีกก็ออกขึ้นมาอีกแล้วก็ออกอีกแล้วเราได้มีความรู้สึกอย่างเนี้ยกับความพิเศษของสูตรใหม่เนี่ยเรามองอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเกิดจากการที่เราสะสมมานานแล้วก็มาเจอกับสูตรใหม่ที่มีทรงพลังอย่างเนี้ยเราอยากจะบอกใครไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแกับการทําการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนก็จะใครแนะนําว่าใครลองใช้ดูว่ามันจะเหมือนของผมไหมของใครซ่ว่ายังไม่ออกดอกลองดูครับแต่ผมเชื่อหรือือใครจะมาดูที่สวนผ ผม,ผมถามนิดนึงเมื่อก่อนตอนที่เราเคยใช้เคมีบำรุงยักษาเยอะๆอะที่ฟังเข้ามามากหลากหลายจนเราจําไม่ได้นะแล้วเราเป็นยังไงครับพอเรามาใช้ตรงนี้ต้นทุนมันต่างกันไหมต่างกัน ที่นี้ว่าตนทุนรู้สึกว่าถ้าเราใช้ดูคือผลิตภัณฑ์ก็ราคาสูงจริงแต่ส่วนผสมแล้วก็ตอนที่เราใช้อะไรนี่คือมันไม่ต้องหลายอย่างมันต้องยุ่งยากมี่แค่สองอย่างถ้าเราใช้ของผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะนะไม่ตามสี่าหรือสี่อย่างไม่บวกก็ยาราคาแมลงนะเฉพาะฮอร์โมนอย่างเดียวครัผมก็ใช้แต่สองอย่างเลยวก็ยาค่าแมลงตัวอะไรกินแบบเพี้ยไฟผมก็่นเพี้ยไฟนอนกินมก็พ่นอนมนสองอย่างนั้นแหละก็คือเกษตรกรนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยเราใช้เบอร์แพนนะแต่ก่อนมันจะมีพวกน้ํามันนเนี่ยบางตัว ตัวที่เราใช้ร่วมกับคู่หูเราไม่ได้ครับแต่สูรพัฒนาใหม่ครับมันจะใช้ร่วมได้หมดเลยอีกอย่างก็คือตัวนี้มันจะเข้มข้นมากครับเราก็จะลดพวกสารท่พวกเติมเติมเติมส่วนมากเกษตรกรต้องเติมฮะฮอามนสลายสารยาบบุยเกศพวกนี้แล้วก็เกษตรกรก็จะค่อยๆถอดต่อถอดอกดอกถอดอกดอก,อกแล้วที่นี่ก็ลดต้นทุนลงได้อย่างอ่ะบริษัทก็จะมีโบนัสเงินคืนให้กับเกษตรกรด้วยครับก็จะมีการลดต้นทุนลงไปอีกอีกอย่างป้าเนี่ยใช้ดีนะที่แรกก็ ไม่แนะนําใคระปลาว่าให้ใช้ให้แบบห็นผลลัพธ์ก่อนคือตอนนี้ก็คือมาเองนะครับมาดูเองเลยมาดูเองครับไปที่ศึกษาแล้วป๋าก็ได้โบนัสตรงนั้นไ้ก็ลดต้นทุนลงมาอีกครับ